วันนี้เราจะมาทำศิลปะสร้างสรรค์รูปภาพ 2 มิติกันครับ ซึ่งผมจะทำเป็นไอศครีมแสนน่ารักนั่นเองนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีกระดาษ A4 1 แผ่น ปากกา กาว แล้วก็กระดาษสีที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ ปึ๊บก็ประมาณนี้ โดยเริ่มแรกนั้นผมจะวาดเค้าโครงของตัวไอศครีมนะครับ ขั้นตอนถัดมาผมก็จะมาฉีกกระดาษเป็นเส้นตรงแนวยาวนะครับ แล้วถัดมาผมก็จะฉีกกระดาษให้เป็นชิ้นเล็กขึ้น ก็จะได้ประมาณนี้ ขั้นตอนต่อมาเราจะมาทากาวบนถ้วยไอศกรีมกันครับ จากนั้นเราก็แปะกระดาษที่ฉีกลงไปบนตัวไอศกรีมกัน ก็ค่อยๆไล่แปะไปทีละนิดเรื่อยๆเลยนะครับ เมื่อแปะกระดาษเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับ และสุดท้ายผมก็ลงสีตกแต่งเพื่อความสวยงามอีกนิดนึงนะครับ และตอนนี้ไอติมแสนน่ารักของหนูน้อยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โอเค